เพลงหนูไม่ยอมออกนะคะรอสักครู่นะคะ
นะครับรอเพลง รู้กันนะครับรู้กัน อ้าวต่อแล้วนะต่อแล้ว
ต๋องกับกฐินเป็นเด็กที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน และเรียนอยู่ชั้นป .สาม ที่โรงเรียนเดียวกัน จึงสนิทกันมาก ทุกวันหยุดต๋องและกฐิน
อ๋อมาแล้วนะเด็กเอานักแสดงมาแล้วนะครับ
จะออกไปเล่นด้วยกันเสมอ วันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ผมก็ลุกแย่
เด็กชายอนุชาวันหมัดนะคะนักเรียนชั้นปสองนะคะให้ไปพบคุณครูประจำชั้นที่เต็นท์พวงมาลัยเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
วันนี้อากาศดีจังเราไปเล่นอะไรดีนะ ว่าแต่นี่ก็สายแล้วทำไมกระถินยังไม่มาอีกนะ สงสัยต้องโทรไปตามแล้วแล้ว
อ่าดูครับดูครับ
ทางนั้นกฐินก็กำลังซ้อมเต้นอยู่กับเพื่อนผู้หญิงร่วมชั้นเรียนอย่างสนุกสนาน
เชิญเชิญนะครับโอ้โหชุดนี้ชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่ชุดใหญ่
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนหน่อยนะคะ
ไงบ้างครับเป็นไงบ้าง อ้าวจบแล้ว
ฮัลโหลตองละจ๊ะเราเพิ่งจะซ้อมเต้นเสร็จน่ะจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละจ้ะ
จบ บอกมัน
เราไปเล่นกับตองก่อนนะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเหมือนกัน ตอง กฐิน เออ นี่ตอง วันนี้เราตั้งใจว่าจะสร้างบ้านสวยๆ ให้น้องตุ๊กตาสักหลังละมันต้องน่ารักแน่เลย เออ ก็ดีเหมือนกันนะ เราก็จะได้สร้างโรงรถสวยๆ ให้รถคันเก่งของเราดู ตกลง งั้นเรา ไปหากิ่งไม้กับใบไม้กันเถอะ
ผมก็นึกว่าจบแล้วนะครับขอโทษที ละครเรื่องนี้ยาวนะครับ ดูให้ดีนะครับดูให้ดีดูให้ออกนะครับ ว่าเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่ เป็นไงครับเพลงนี้สอนอ่าดูให้ดีนะครับเด็กๆกำลังทำอะไรอยู่
ดูสิบ้านน้องตุ๊กตาสวยไหมต๋อง เออก็สวยดีนะ แล้วโรงรถของเราล่ะเจ๋งไหมเจ๋งสิสุดยอดแต่เราว่าบ้านของเธอน่าจะมีดอกไม้ตกแต่งหน่อยนะเออจริงสินะงั้นเราจะไปหาดอกไม้มาตกแต่งบ้านอีกนิดนะ เราก็จะไปล้างมือซะหน่อยนะ
ครับอะไรโผล่มาแล้วครับเนี่ยอะไรโผล่มาแล้วนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดี นะครับ ละครเพลงนี้ดูให้ดีมีอะไรเด็ดๆ ไปดมอะไร อ่าโมโหแล้วครับโมโหร้ายซะด้วยไม่ได้อย่างใจนะครับ กลับมาแล้ว
โอ้บ้านตุ๊กตาของฉันทำไมพังอย่างนี้ใครน่ามาทำพัง
อ่า
ต้องเป็นเธอแน่เลย พังบ้านน้องตุ๊กตาของเราทำไม กลัวว่าจะสวยกว่าโรงรถของเธอใช่ไหม ฮะอะไรนะกระถินใครทำอะไรพัง ก็เธอน่ะสิเราให้เราไปเก็บดอกไม้จะได้พังบ้านของเราใช่ไหมล่ะ เปล่านะเปล่า
โอ้โหเอาอะไรกันนักกันหนา
โรงรถของฉันทำไมมันทำพังอย่างนี้
อย่าทำเขา โอ้โห ทีเดียวกระเด็นเลย ไม่ดูตัวเอง
ช่วยด้วยช่วยด้วย help me เธอสองคนทะเลาะกันน่ะเสียงดังเชียว ก็นายต๋องมาสิมาแกล้งพังบ้านน้องตุ๊กตาของฉัน ไม่จริงก็หน่อยเธอนั่นแหละไอ้ยายกระทิงมาหาเรื่องฉัน น้อยเธอนั่นแหละอิจฉาบ้านของฉันเลยเตี้ย ฉันเนี่ยนะเตี้ยยังไม่เล่นใช่ไหมยายกระทิง
แสดงได้ดีนะ
เอาเลยเอาเลยลูกพี่มาหาว่าลูกพี่เราเตี้ยได้ไง งั้นไปเอาข้าวเหนียวมา
โอ้โหเราสู้พันข้าวเหนียวมาแล้ว กินข้าวเหนียวแล้ว โอ้สั่งลาบมาเลยนะครับสั่งลาบมาเลย
มาเพียงควาย
โอ้โหมาเครื่องควาย แม่เหลือกิน
โธ่ คิดว่าแน่ฝ่ายเดียวเหรอในเมื่อเธอมีข้าวเหนียวแล้วก็มีนี่
อ้าว โต้ตอบกันด้วยพลังเพลงแล้วงานนี้ แล้วมันยังไงกันเนี่ยฮะชวนกันเต้นซะแล้วงานนี้
พี่ลูกพี่นั่นมันเพลงขาวเต้นสมัยเลยนะ อ้าวลืมตัวพวกนายก็เหมือนกันแหละ อืมนายเตี้ยอยากเจอเล็บตำระเบิดของฉันใช่ไหมล่ะ งั้นก็มาเจอลิ้นข้าวเหนียวของฉันบ้างละกันยายกระทิง
เอาแล้วตะลุมบอลกันแล้วตะลุมบอลกันแล้วนะครับตะลุมบอลกันแล้วงานนี้ยุ่งกันใหญ่แล้วครับใครจะมาห้ามครับเนี่ย ยังไงกันเนี่ยยังไงกันเนี่ยฮะ เอาแล้วครับ
ทุกคนหยุดก่อนหยุดทะเลาะกันดูนั่นสิ
อะไร
ใช่ใช่เราเห็นต๋องไปล้างมือต๋องไม่ได้เป็นคนทำหรอก จริงด้วยอย่ามาทะเลาะกันเลยนะเพราะพวกเราเข้าใจผิดกัน เราต้องขอโทษด้วยนะที่ทำตุ๊กตาเธอเลอะเทอะหมดเลย
เพราะว่าเราเพลินละครนะ
เราก็ต้องขอโทษเธอด้วยนะที่หลงไปโทษเธอและทำรถของเธอแทบพัง
ว่าแล้ว
เห็นไหมว่าเรื่องเข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย
หาสาเหตุเจอแล้ว
ทำให้เราทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย แล้วพวกเราอาจจะเสียความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปได้ ต่อไปนี้เราต้องรอบคอบรู้จักใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ตัดสินเมื่อมีปัญหากันนะ ใช่ใช่ถ้าพวกเรานึกถึงตอนที่ทุกคนรักกันการให้อภัยก็จะเกิดขึ้น เราจะไม่ทะเลาะกันเราจะปองดองกัน เพราะว่าพวกเราเป็นเพื่อนรักกันและที่สำคัญยังเป็น
เอาแล้วเข้าทางแล้วคนบ้านเดียวกันนะครับ อ่าเตรียมได้พวงมาลัย นอแล้วนอแล้วนอแล้ว อ้าวเจ็บ เอาแล้วครับงานนี้สนุกแล้วครับ แม่ดูละครนานๆหาคนบ้านเดียวกันเอง เตรียมเลยครับพวงมาลัยครับเตรียมเลยชุดนี้เป็นชุดเด่นมาก อ่า bye bye แล้ว bye bye แล้วอ่าหนูยืนเรียงแถวเลยนะครับยืนเรียงแถวเลย ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ครับผมครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง อ่าจ้อง โอ้ไม่ใช่ไหม
คนเราจะรักกันอย่ารักแต่คนบ้านเดียวกัน เพราะแม้ว่าเราจะเป็นคนภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันไม่ควรแบ่งพรรคแบ่งพวกพวกหนูนักเรียนชั้นป .สาม โรงเรียนบ้านลาดช้างอยากให้ทุกคนรักใคร่สามัคคีปองดองกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างครับรับพวงมาลัยก่อนนะครับรับพวงมาลัยก่อนเป็นไงครับเด็กๆของเราแสดงออกกันอย่างน่าดูนะครับน่าดูชมมากเลยครับ นะครับอุดหนุนพวงมาลัยนะครับให้กับเด็กๆชุดนี้นะครับปรบมือนะครับปรบมือหน่อยครับโอ้โหนะครับชุดนี้ถือว่าเป็นชุดเด่นเลยนะครับ มีความสามารถหลายคนนะครับผมยอมรับนะครับพี่น้องจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่าผมเห็นเด็กๆเนี่ยแสดงตามตามวิดีโอตามแต่ว่าท่าทางการแสดงน่าไปเป็นนักแสดงได้เลยนะครับโดยเฉพาะ พระเอกนางเอกนะครับคู่นั้น